สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ โอเค ก่อนอื่นต้องขออภัยนะคะที่เดือนที่แล้วเราไม่ได้มาเจอกัน แต่ว่าเดือนนี้กลับมาแล้วนะ มาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง ใบแรกของพวกคุณได้แปดเหรียญ King of Swords Judgment ห้าไม้เท้า Queen of Wands เจ็ดเหรียญ The Emperor The Tower Knight of Wands แล้วก็หกถ้วยนะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะได้หลุดพ้นจากอะไรเก่าๆเดิมๆนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือเมตตาเอ็นดูนะ มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การงานในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่พวกคุณค่อนข้างที่จะมีความทุ่มเทให้กับการทำงานสูงมากๆนะ หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนหมู่มาก ได้เข้าไปช่วยเหลือจัดการในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้นะ ในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พวกคุณรู้สึกเป็นกังวล หรือว่าอาจจะเกิดความกดดันเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผลงานจะออกมาดีนะคะ ในการทำอะไรก็แล้วแต่นะ พวกคุณสามารถที่จะจัดการแก้ไขออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องบริวารในเดือนนี้ถึงแม้จะวุ่นวายไปสักหน่อยนะ แต่พวกเขาก็จะสามารถช่วยเหลือเราได้นะคะ ในสิ่งที่เราติดขัดหรือว่าในสิ่งที่เราร้องขอนะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยพวกคุณดูเป็นฝ่ายที่จะได้เข้าไปช่วยเหลือคนอื่นซะมากกว่านะคะ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังรอคอยอะไรอยู่ก็ตามแต่นะ ในเดือนนี้มันอาจจะมาช้าหน่อยนะคะ หรือว่าอาจจะได้ไม่เท่ากับที่เราคาดหวังเอาไว้นะนะ แล้วก็อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของ ปัญหาในเรื่องของการทำงานที่มันอาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะ โดยที่เราอาจจะไม่คาดคิดหรือว่าไม่ทันตั้งตัวนะ หรือว่ามันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะมองข้ามไปนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ให้คิดให้รอบคอบคิดให้ถี่ถ้วนนะคะ อย่ามองข้ามปัญหาเล็กๆน้อยๆเด็ดขาดนะ แต่ก็ถ้าเกิดอะไรขึ้น พวกคุณจะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดติดขัดในเรื่องใดก็ตามนะ ยังพอมีคนให้ความช่วยเหลือเราได้อยู่นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเมตตาเอ็นดูเรามากเป็นพิเศษนะ ถ้าเกิดใครที่รอคอยในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าโปรเจกต์งานใดก็ตามนะคะ มันค่อนข้างที่จะช้าหน่อยหรือว่าพวกคุณอาจจะต้องใส่ความพยายามหรือว่าความอดทนลงไปมากกว่าที่เคยทำมานะคะ แล้วก็สำหรับใครที่คิดในเรื่องของการที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ในเดือนนี้มีโอกาสที่พวกคุณจะคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะ ในเรื่องของ งานมีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง ในเรื่องของงานเนี่ย มันจะมีความหวังใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ก็มันจะมีภาระหน้าที่ที่เราจะต้อง จัดการเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไว้ใจให้เราทำงานใหญ่งานสำคัญสำคัญนะ ในเดือนนี้น่ะสามารถที่จะทำได้นะคะ จัดการได้ทุกสิ่งอย่างเลย เพียงแต่อยากให้ระมัดระวังปัญหาเล็กๆน้อยๆ อย่ามองข้ามเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยพวกคุณจะค่อนข้างกดดันตัวเองมากเป็นพิเศษนะ ในเดือนนี้ให้ระมัดระวังคนใส่ร้ายใส่ความนะคะ หรือว่าคนอาจจะเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปให้ค่าอย่าให้ความสำคัญอะไรกับคนพวกนี้นะคะ มันมีอยู่ทุกองค์กรทุกสถานที่ของการทำงานอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนหรือว่าอยู่ในสังคมแบบไหนก็ตามนะ พวกเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าคนที่ คอยจะเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีเนี่ย มันก็มีให้เห็นปกติอยู่แล้วนะคะ พยายามมองข้ามไปเลยนะ แล้วก็สำหรับใครที่คิดในเรื่องของการที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ในเดือนนี้มีโอกาสที่พวกคุณจะตัดสินใจแบบปุบปับฉับพลันนะคะ โดยที่ไม่ได้มีการเตรียมการมาก่อน ถ้าเกิดจะออกจากงานเนี่ย ให้คิดให้ดีคิดให้ถี่ถ้วนรอบคอบนะ ให้มีการวางแผนก่อนนะคะ หรือว่าสัมภาษณ์ผ่านแล้วค่อยยื่นใบลาออกนะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของ การเงิน การเงินในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะ โดยที่เราไม่ได้วางแผนหรือว่าไม่ได้เตรียมตัวนะคะ แต่เงินที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันก็ยังมีนะคะ หลักๆมันจะเป็นเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงนะ แล้วก็เงินที่ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครที่เคยลงทุนหรือว่าทำอะไรเอาไว้ มีเกณฑ์ที่จะได้ในเดือนนี้ด้วยเช่นกันนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอนานหน่อยนะ หรือว่าอาจจะได้ไม่เท่ากับที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ มาดูกันเพิ่มหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงินมีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันค่อนข้างมีค่าใช้จ่าย ค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะยังคิดไม่ตกนะ ในเรื่องของภาระหนี้สินที่มันอาจจะมีเข้ามานะคะ มันอาจจะส่งผลทำให้กระทบกับในเรื่องของสภาพคล่องขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ประหยัดได้ให้ประหยัดนะคะ อะไรที่ยังไม่จำเป็นเนี่ยยังไม่ต้องซื้อนะ พอดูแล้วเนี่ยพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเงิน ไปพอสมควรนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะได้เข้าไปช่วยเหลือ support ในเรื่องของการเงินให้กับคนในครอบครัวมากกว่าค่าใช้จ่ายของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้พยายาม balance ในเรื่องของการเงินดีๆนะ แต่ถ้าเกิดติดขัดจริงๆเนี่ยคนช่วยเหลือเราก็ยังพอมีนะคะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ให้พยายามหาเวลาพักผ่อนให้มากๆนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะโหมงานหนักมากเป็นพิเศษนะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยจะค่อนข้างมีความคิดเครียด มีความกดดันเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนหมู่มากนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะได้ใช้พลังงานไปกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะ ให้หาเวลาดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ให้พักผ่อนให้เพียงพอนะ อย่ารับพลังงานลบเข้ามาเด็ดขาดนะคะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้จบสิ้นจากอะไรเก่าๆเดิมๆนะ เดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเมตตาแล้วก็เอ็นดูนะคะ มีเกณฑ์ที่พวกคุณจะได้ตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการแก้ไข ปัญหานะคะ เดือนนี้ผลงานจะออกมาค่อนข้างดีด้วยนะ